มาเกาะติดสนามเลือกตั้งปี หกหก กันนะกันนะคะ ในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ค่ะ ทางกกต.ก็ได้มีการเน้นย้ำนะคะพรรคการเมืองผู้สมัครสส มีข้อพึงระวังนะคะ หาเสียงเลือกตั้งในช่วงเทศกาลสงกรานต์นั้นฝ่าฝืนโทษถึงขั้นยุบพรรคค่ะ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งขอประชาสัมพันธ์ เน้นย้ำเกี่ยวกับการหาเสียงเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เป็นการทั่วไปพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งกำหนดให้วันอาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาจนถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นวันเลือกตั้ง ทั้งนี้การหาเสียงเลือกตั้งในช่วงเทศกาลสงกรานต์จึงต้องใช้ความระมัดระวัง เพื่อไม่ให้กระทำความผิดกฎหมายตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยวิธีการหาเสียงและลักษณะต้องห้ามในการหาเสียงเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยได้กำหนดกรอบระยะเวลาการปฏิบัติ วิธีปฏิบัติ และข้อห้ามในการหาเสียงของผู้สมัครสสพรรคการเมือง รวมถึงผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง และหน่วยงานของรัฐ จะต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด หากฝ่าฝืนอาจได้รับโทษปรับหรือจำคุก เพิกถอนสิทธิเลือกตั้งตลอดทั้งการยุบพรรคการเมือง
สำหรับข้อห้ามที่พึงระวังกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ เช่น การจัดทำให้เสนอให้สัญญาว่าจะให้ หรือจัดเตรียมเพื่อจะให้ทรัพย์สินหรือผลประโยชน์อื่นใด อันอาจคำนวณเป็นเงินได้แก่ผู้ใด รวมทั้งให้เสนอให้หรือสัญญาว่าจะให้เงินทรัพย์สิน หรือประโยชน์อื่นใด ไม่ว่าจะเป็นโดยตรงหรือโดยอ้อมแก่ชุมชน สมาคม มูลนิธิ วัด สถานศึกษา สถานสงเคราะห์ หรือสถาบันอื่นใด ตลอดทั้งการทำโฆษณาหาเสียงด้วยการจัดให้มีมหรสพ หรือการรื่นเริงต่างๆ การเลี้ยงรับ หรือจัดเลี้ยงผู้ใดโดยผู้สมัครหรือและพรรคการเมือง จะต้องพึงระมัดระวังเป็นพิเศษ รวมถึงข้าราชการอย่าใช้ตำแหน่งหน้าที่ในการเป็นคุณเป็นโทษต่อผู้สมัคร หรือพรรคการเมือง เนื่องจากการใช้ตำแหน่งหน้าที่อาจจะเกี่ยวความไม่เป็นกลางทางการเมืองด้วยครับ